สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วิลาก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูสนามแข่งขันที่อิตาลีนะคะว่าการแข่งขันแบบบับเบิลเนี่ยเขาทำเขามีสนามที่แตกต่างจากการแข่งแบบทั่วๆไปยังไงบ้าง แล้วก็หน้าตาบรรยากาศของสนามแข่งอ่ะมันเป็นยังไงกันบ้างเนาะเพราะทุกทีอ่ะมัวแต่ทำคลิปนั่นคลิปนี้ก็ไม่ได้มาอธิบายแบบละเอียดละเอียดเนาะว่ามันเป็นยังไง ก็ไปตามดูกันค่ะว่า สนามแข่ง แบบบับเบิลเนี่ย มันต่างจากสนามแข่งแบบธรรมดาเนี่ยยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ เราก็จะเดินทางด้วยรถบัสนะคะ เป็นบัสของทีม ไปที่สนามค่ะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นประจำสำหรับการเดินทางไปแข่งหรือไปซ้อมนะคะ ก็คือ ปลาวาฬของเราค่ะ ปลาวาฬเขาอยู่แต่ในน้ำนะคะ ทุกคนเขาก็จะเคยชินกับการอยู่ในน้ำค่ะ พอขึ้นบกมาขึ้นรถเมื่อไหร่นะคะปลาวาฬเขาจะเป็นคนที่แบบเมารถง่ายมาก เวลานั่งก็จะขอนั่งหน้าสุดนะคะติดกับคนขับเพื่อที่จะต้องมองทางตลอดเวลา กิจกรรมที่เกิดขึ้นประจำของเราก็คือ หลังจากเดินทางไปถึงปุ๊บ อ้วกค่ะทุกคนปลาวาฬจะอ้วกแตกทุกครั้งในการเดินทางค่ะ ดูแลพี่หน่อยนุช เดินเข้าสนามมาก็จะมีจุดตรวจ อ่า ไอ ดี card นะคะ ตรงนี้ ทุกคนต้องเอา ไอ ดี card มาส่องตรวจนะ ถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้เข้า Hola. Thank you แล้วก็ผ่านจุดตรวจก็จะเข้าไปข้างใน เป็นสน สนามแข่ง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารกับร้านขายขนมนะคะ เพราะว่าเราจะออกไปซื้อข้างนอกไม่ได้ ต้องซื้อในสนามเท่านั้น ที่จะมีแต่นักกีฬากับทุกคนที่อยู่ในบับเบิ้ลเข้ามา นี่ทีมงานกำลังตามเข้ามา เดินเข้ามาโถงที่สามนะคะ จะเป็น ที่ทานข้าวนะคะ ที่ ที่ทานข้าวของนักกีฬาทีมที่อันนี้ตรงไปเป็น main court กับ changing room ที่ทานข้าวนี้นะคะ ก็ สำหรับทีมที่แข่งค่อมเวลา คืออ่าเลยเวลากินข้าวเที่ยงไปแล้วเงี้ย กลับไปโรงแรมอาหารเที่ยงจะเก็บแล้วต้องให้มากินที่นี่แทนนะคะ ทุกทีม ทุกคน แต่ถ้าเราแข่งแล้วยังไม่เลยเวลาอาหารเที่ยงเราก็กลับไปกินที่โรงแรม ส่วนฝั่งนี้ที่ปิดมืดๆคือสนามแข่งนะ เราต้องเดินออกไปห้องเปลี่ยนชุดก่อน อันนี้ก็เป็นอีกตรวจอีกครั้งหนึ่งก่อนเข้าห้องเปลี่ยนชุดนะคะ เข้ามาด้านขวาจะเป็นคอร์ตวอร์มก่อนแข่ง ส่วนห้องพักนักกีฬาจะเป็นอย่างนี้ ทำเป็นแบบชั่วคราวไม่ให้เพื่อให้ทุกห้องอ่ะ ไม่ไม่มีห้องน้ำในตัว ตั้งเป็นแบบชั่วคราวอย่างนี้ อย่างเช่นฝั่งนี้ก็ไทยจีน โปแลนด์ เยอรมัน จะเป็นห้องพักอยู่ฝั่งนี้หมดเลย แล้วก็จะเดินไปห้องพักของเรา เมื่อกี้เป็นคอร์ตวอร์มใช่ไหมแล้วก็จะเชื่อมกันกับสนามแข่งอยู่นี่ค่ะทุกคน สนามแข่งก็จะ อยู่ติดกับสนามวอร์มแล้วก็ห้องเปลี่ยนชุดเลย สนามวอร์มอยู่ฝั่งโน้นเดินออกไป ห้องวอร์มก็จะประมาณนี้ มีโต๊ะให้นั่ง โอ้โห และนี่นะคะก็เป็นสนามแข่งแบบ บับเบิ้ล ค่ะทุกคน บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ที่ เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือเข้าในสนามมาปุ๊บมันก็จะมี security นะคะ ในการตรวจเช็คนะคะ อีกรอบหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะมาจากที่เดียวกันมาลงจากรถบัสนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ security ที่เขามาตรวจ ไอ ดี card เราเนี่ยเขาก็อยู่ใน บับเบิ้ล ด้วยเหมือนกันนะคะ เขาก็ต้องผ่านการตรวจ โควิดนะคะ เราจะต้องมีการตรวจโควิด test ทุกสามวันค่ะทุกคน ทุกสามวันเราจะตรวจแล้วก็ตรวจแล้วก็ตรวจเอาให้จมูกพรุนไปเลยทีเดียวค่ะทุกคน จะแตกต่างกับการแข่งแบบปกติตรงที่การแข่งแบบปกตินะคะ ก็จะไม่ได้เคร่งมาก ไม่มีการตรวจโควิด แล้วก็การเข้าสนามเนี่ยก็จะมีการตรวจ ไอ ดี card แค่ครั้งเดียวก่อนเข้าสนาม แต่อันนี้คือ เข้าพื้นที่สนามมาตรวจหนึ่งครั้ง ก่อนเข้าพื้นที่ที่ไปเป็นห้องพักนักกีฬาตรวจอีกหนึ่งครั้ง ห้องพักนักกีฬาปกตินะคะ เวลาเราแข่งโดยที่ไม่มีโควิดระบาดอ่ะ จะมีห้องน้ำอยู่ในตัว มีเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำได้ มาแข่งแบบที่มีโควิดระบาดนะคะ ก็จะไม่มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราจะไม่มีให้ให้เข้าเป็นห้องส่วนตัว จะมีเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ไว้ให้ แยกออกมาจากห้องพักอีกครั้งหนึ่ง ก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมถึงไม่ให้มีห้องน้ำไว้ในห้อง ให้แยกไว้ข้างนอกแล้วมาเข้าห้องน้ำรวม อาจจะง่ายต่อการดูแลทำความสะอาดค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะคะทำความสะอาดห้องน้ำอยู่ตลอดตลอดตลอดเวลาเลยค่ะ ก็ ห้ามอาบน้ำปกติแล้วเวลาเราไปแข่งนะคะ เราก็จะมีห้องอาบน้ำให้นะคะ เวลาแข่งเสร็จ เราก็จะแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเลยนะคะ แต่ว่าการแข่ง อิตาลีเอ่อ วี เอ็น แอล ที่อิตาลีครั้งเนี้ยก็คือห้ามอาบน้ำค่ะ ต้องเปลี่ยนชุดเฉยๆแล้วก็กลับไปอาบน้ำที่โรงแรมกันนะคะ ทุกคน ก็เป็นความแตกต่างค่ะ แล้วก็ สนามวอร์มนะคะก็จะอยู่ติดกับสนามแข่งเหมือนการแข่งทั่วไป แต่ มันจะอยู่สองฝั่งแยกจากกัน แล้วก็ถ้าสนามแข่งก็จะมีสองสนามนะคะอยู่คนละฝั่งเหมือนกันโดยที่ สนามจะอยู่คนละฝั่งอย่างนี้ ห้องพักนักกีฬาอยู่ตรงกลางอย่างนี้ ถ้าเราแข่งสนามนี้แล้วเราได้วอร์มสนามนี้เราเวลาเราเดินตัดมาสนามแข่งอะค่ะเราต้องใส่แมสด้วยแต่ถ้าเราได้วอร์มสนามที่อยู่ติดกับสนามแข่งเลยไม่ต้องใส่แมสค่ะทุกคน ก็ เป็นการป้องกันแบบ จัดแข่งแบบบับเบิ้ลนะคะไม่มีคนดูในสนามแข่งค่ะ แล้วก็ คนกลิ้งบอลจะมีฝั่งละหนึ่งคนเท่านั้นแล้วก็อยู่นอกป้ายโฆษณาแล้วเขาก็จะมีเครื่องอบโอโซนนะทุกคนเอาไว้อบลูกบอลที่เราแข่งเนี่ย พอเราตบกระเด้งกระดอนออกไปตุ้มตุ้มตั้มตั้มเขาก็ไปเก็บลูกบอลไปอบ เวลาเราจะลงไปเสิร์ฟเราก็ต้องไปหยิบลูกบอลจากตะกร้าออกมาเองจะไม่มีคนคอยส่งลูกบอลให้เราค่ะ ลดการเสี่ยงในเรื่องของการสัมผัสมากที่สุด อืม ก็สนุกดีค่ะเสิร์ฟเองหยิบเองลูกบอลน่ะนะคะ คนเก็บบอลเขาก็จะมีถุงมือมีที่เช็ดแล้วก็อบโอโซนแล้วก็เอากลับมาให้เราเล่นใหม่ค่ะ ก็ถือว่า เป็นการแข่งที่แปลกใหม่ค่ะแล้วก็เรื่อง เช็ดสนามเวลาที่เราเอ่อ ล้มนะคะก็จะต้องเป็นนักกีฬาเนี่ย เข้าไปเช็ดกันเองนะคะจะไม่มีเจ้าหน้าที่สนามค่ะทุกคน นี่ก็เป็นความแตกต่างเบื้องต้นของการแข่งขันแบบบับเบิ้ลนะคะกับแบบธรรมดาค่ะ ถึงสนามแล้วตรวจโควิดอีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่แล้วปู
อุ้ยห้าไหม
รอบที่ห้า ห้าใช่ไหมคะเควิน
ค่ะ
แจ็คคันคอเหรอ ในส่วนของสนามซ้อมนะคะก็เป็นที่เดียวกันกับสนามแข่งเลยค่ะ ก็จะเดินเข้าไปข้างในนะคะถ้าเราไปแข่งเนี่ยพอเข้าไปปุ๊บเราจะเดินตรงยาวเข้าไปเลยค่ะแต่สนามซ้อมก็คือจะอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาค่ะในโซนแรกเลยนะคะที่เดินเข้าไป นี่นะคะทางเข้าไป โคเรียก็ตรวจโควิดเหมือนกันนะคะวันนี้ต้องตรวจทุกทีม วันนี้เราตรวจพร้อมกับเกาหลี Thailand and Korea อ่าทีมอะไรนะปูที่ยืนซื้อไอติมอยู่นู่น
ฝรั่งเศส
เดี๋ยวให้ดูกัน โอ้เห็นอยู่ลิบๆทำไมปูรู้จักทุกทีมคะ
ดูทุกทีมค่ะทั้งชายทั้งหญิง
จำหน้าจำชื่อได้หมด
ไม่ไม่หมดค่ะได้ได้แค่ผู้ชาย
ตัวเด่นๆ ไหนคนไหนชื่อเป็ดนะ
ชื่อเอ็นคาเฟ่อยู่ข้างนอก
อ๋ออยู่ข้างนอก
สูบบุหรี่อยู่
สี่ที่เหมือนเดิมค่ะ สุมหัวกันเข้าไป วันนี้ตรวจฝั่งเดียวนะคะก็คิวก็จะยาวนิดนึง
ไปนั่งตากไอ้นี่มาแน่เลยใช่ไหมคะ
แจ็คข้างซ้ายข้างขวา
ข้างซ้ายค่ะ
พี่ข้างขวาโซข้างซ้ายข้างขวา
ขวาค่ะ
เลือกพี่ถามเขาว่าแล้วซ้ายกับขวาอะไรเดียวกันเขาบอกว่า แล้วแต่อยู่อยู่ชอบซ้ายหรือขวาล่ะว่างั้น พี่นุชข้างซ้ายข้างขวา
สองสองเลยวันนี้สองข้าง
เจ๊ทำไมของเจ๊ตรวจนานมากเลยพี่ไปที่หลังเจ๊อีกนะ
อันนั้นสองข้าง
เจ๊บอกสองข้าง
ของเราของพวกเราข้างเดียว
เราข้างเดียวค่ะ เจ๊โดนสองค่ะเจ๊หน้าตาต้อง เจ๊หน้าตาต้องสงสัยใช่ไหมแจ็ค
ใช่ ดูหน้าดิ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
<laughs> นี่เป็นการนั่งรอนะคะ ก็รอผลแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปซ้อมนะคะสนามก็จะอยู่เกาหลีก็จะซ้อมฝั่งนู้นเราซ้อมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ รอผลอีกแล้วลุ้นตลอด รอดไหมแม่
รอดค่ะ
นั่งนั่งไม่หายใจอยู่เมื่อกี้เพราะว่าอะไรมีอาการเหรอ
ไม่ค่ะ
คัดจมูก
มันคัดจมูกก็คันคอค่ะ เมื่อวานไปนั่งตากตากตากแดดมาค่ะ
อืม เออนั่นแหละ รอดค่ะรอดรอดกันหมด รอดหมดรอดหมด อ่ารอดแล้วซ้อมได้ ตรวจ ไอ ดี card ก่อนเข้าซ้อม ออนไอหนักมาก ได้ยินมันเสียงผู้ชาย น่าจะเป็นเสียงโค้ชเขาใช่ไหมปู
ใช่
เพราะผู้ชายแข่งนะคะวันนี้
ผู้ชายแข่งน่าจะไม่มี อาจจะแบบว่ามายืดเส้นยืดสายสักชั่วโมงหนึ่งเหมือนอิหร่านวันนั้นหรือเปล่า
อ๋อเออ นี่คอร์ดของเราคอร์ดสาม เต้กับหัว หลังซ้อมเสร็จนะคะก็จะมี ทีมทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ นี่ค่ะนี่นี่คือเชื้อโรคนะคะส่วนนี้คือทีมทำความสะอาดเชื้อโรค นี่นะคะพวกเก้าอี้ต่างๆก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาคอยเช็ดทำความสะอาดหลังจากทุกทีมซ้อมเสร็จนะคะทีมที่เข้ามาต่อมาก็จะ ต้องมีการทำความสะอาดให้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะน้ำยาทำความสะอาดกับทิชชู่วางไว้ให้ด้วยนะคะเผื่อเราต้องการที่จะใช้อะไรนะคะรวมถึงมีวอนี่ไงเอาไว้บอกเวลาเหตุเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมาก็เรียกเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเลยจ้า ในส่วนของสนามซ้อมก็จะเป็นโดมนะคะสูงๆอย่างนี้นะคะในแต่ละคอร์ตก็จะมีผ้าสีดำๆที่เห็นอยู่นะคะเป็นการกั้นระหว่างแต่ละสนามนะคะเพื่อเป็นมารยาทในการฝึกซ้อมนะคะไม่ให้แต่ละทีมเนี่ยแอบมองแอบดูกันได้นะคะแต่เวลาเราได้ยินเสียงผู้ชายเราก็ชอบไปแอบส่องนะคะทีมหญิงทีมชายไม่เป็นไรแอบดูกันได้เนาะทุกคนว่าไหมนิดๆหน่อยๆแต่เราก็ไม่ได้ดูแบบน่าเกลียดนะคะทุกคน ส่วนในเรื่องของฟิตเนสนะคะ ก็อยู่ในสนามเลยนี่ก็เป็นด้านท้ายของสนามซ้อมก็จะมีฟิตเนสค่ะ อะไร ทำอะไรอะ เนี่ยไปแอบแย่ตูดน้องอีก และนี่ก็เป็นบรรยากาศของสนามแข่งและก็สนามซ้อมนะคะ ที่บับเบิ้ลนะคะ เดี๋ยววันหลังวิลาก็จะมาเล่าเรื่องอีกนะจ๊ะ ตอนนี้ก็นั่งย้อนดูคลิปเก่าๆ แล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ก็เลยเอามาทำให้ทุกคนได้ ไปติดตามดูบรรยากาศนะคะ อันไหนที่ตกหล่นก็จะมาทำให้ดูสนุกๆกันอีกนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ